สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ มาต่อที่อันดับที่ เก้า เลยแล้วกันนะครับ ของ สิบห้า อันดับ Stardust ที่แข็งแกร่งที่สุด เราเดินทางมาถึงอันดับที่ เก้า แล้วนะครับ ขั้นที่อันดับที่ สิบเอ็ด ที่เป็น Shooting Riser Dragon เป็นทางผ่านเพื่อให้อัญเชิญ Monster Stardust เออขอโทษนะครับ Monster Synchro ระดับสูงต่อๆไป อันดับที่ สิบ ก็ได้กล่าวไปแล้วเป็น Shooting Star Dragon Tech Genius X ขอโทษนะครับ ข้อความเข้า Shooting Star Dragon Tech Genius Expansion นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าอันดับที่ เก้า เนี่ย มันไม่ใช่ตัวซับซ้อนอะไรนะครับ เพราะเขาก็คือ Stardust Dragon Original ของเรานั่นเอง ถามว่าทำไม Stardust Dragon ถึงอยู่อันดับที่ เก้า เป็นอันดับที่สูงกว่าเอ่อ Monster Synchro ระดับสูงอย่าง Shooting Star Dragon Tech Genius Expansion เนื่องจากประโยชน์เขาเยอะมากนะครับชุดเอ่อ Stardust Dragon Stardust Dragon เนี่ยเป็น monster Synchro เผ่ามังกรธาตุลมเลเวล แปด พลังโจมตี สองพันห้าร้อย พลังป้องกัน สองพัน เงื่อนไขในการอัญเชิญก็คือ monster Tuner หนึ่งตัว แล้วก็ monster ที่ไม่ใช่ Tuner หนึ่งตัวขึ้นไป คลาสสิกนะครับ ง่ายๆเลย เอฟเฟกต์เมื่อมีการใช้งานของเอฟเฟกต์ของการ์ด ที่มีผลในการทำลายการ์ดบนสนาม เป็น Quick Effect เราสามารถ บูชายัญนะครับ สังเวยการ์ดใบนี้เพื่อยกเลิกการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้น แล้วก็ทำลายทิ้ง แล้วก็ในช่วงของ End Phase นะครับ ใน turn ที่ Stardust Dragon ใช้งานเอฟเฟกต์เนี้ย เราสามารถอัญเชิญ Stardust Dragon อ่ะ จากไอ สุสานเนี่ยแบบพิเศษมาอยู่บนสนามเราได้ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือ เอฟเฟกต์ในการ release ตัวเองอ่ะเพื่อทำให้การใช้งานของ การ์ดที่มีผลในการทำลายไร้ผลน่ะ การใช้งานเอฟเฟกต์เนี้ยจะต้องไม่ถูกยกเลิกนะ เช่นถ้าเราใช้ Stardust Dragon ในการ release เพื่อยกเลิกผลของการทำลาย แต่ว่าอีกฝ่ายใช้การ์ดในการเคาน์เตอร์และทำลาย Stardust Dragon เนี่ย Stardust Dragon จะชุบตัวเองไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเงื่อนไข เลเวล แปด เนี่ยมันเป็นการอัญเชิญ Synchro ที่ค่อนข้างง่ายนะครับ อาจจะเป็น monster Tuner สี่ดาว monster ไม่ใช่ Tuner สี่ดาว หรือจะเป็น Tuner สามไม่ใช่ Tuner ห้า มันอิสระมากนะครับ ในระดับเออเลเวล แปด เนี่ยอาจจะดูเยอะ แต่ว่ามันเรียกง่ายมากนะครับ พอตั้งแต่ช่วงที่มี yugioh ภาค ไฟ ดี มาเนี่ย ก็มีการสาธิตยกตัวอย่างการอัญเชิญ Stardust ด้วยการจับคู่ monster ประเภทต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ยกตัวอย่างที่ผมจะใช้เวลาเล่นกับเพื่อนนะครับบ่อยๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ขออภัยนะ เหมือนจะลืมขยายหน้าจอ โอเค ยกตัวอย่างตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนบ่อยๆก็จะเป็นเนี่ยกอบลินเบิร์กเนี่ย สี่ดาวไม่ใช่ Tuner กับ monster Tuner สี่ดาว จะเป็นตัวไหนก็ได้นะ ตัวแปลกๆอะไรก็ได้หมดเลยนะ ดูเงื่อนไขด้วยแล้วกัน บางตัวอาจจะจำเพาะ อ่าเนี่ย Tuner สี่ดาว monster ไม่ใช่ Tuner สี่ดาว ก็อัญเชิญได้ละ Stardust Dragon พลังโจมตีพลังป้องกันก็ไม่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ สองพันห้าร้อย พลังป้องกัน สองพัน เนี่ย แล้วก็มีพลังในการ save ตัวเองที่ค่อนข้างสูงเลย เราลองมาดู puzzle ก่อนหน้าที่จะตำแหน่งนี้จะเป็น Shooting Star Dragon ที่จะใน Expansion ใช่ไหม ตอนนี้เป็นชุดเอ่อ Stardust Dragon เฉยๆแล้ว มี Man Eater Bug แล้วก็ Oops อยู่เอ่ออยู่บนสนาม จากที่ผมบอกว่า Stardust Dragon เขามีพลังในการยกเลิกการทำลาย ซึ่งจะมาจากเราหรือฝ่ายตรงข้ามก็ได้ โดยไม่จำกัดว่าจะเป็น monster หรือจะเป็นเวทหรือกับดัก หรือจะต้อง target หรือไม่ target นะครับ สมมติ Man Eater Bug เนี่ยเลือกตัวไหนก็ได้ อาจจะไม่ใช่ Stardust ก็ได้ เอฟเฟกของ Stardust ก็คือ release ตัวเอง ยกเลิกการทำลายนั้น แล้วก็ตอนจบ turn เนี่ยเราสามารถอัญเชิญออกมาได้ แบบนี้เลย แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือผลประโยชน์ของ Stardust Dragon อย่างที่เราทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับ ดูในอนิเมะก็ได้หรือว่าใช้งานตอนช่วง synchro มาใหม่แรกๆ เขาบอกเลยว่า Stardust Dragon เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการใช้ Stardust Dragon นะ ในรูปแบบของการอัญเชิญออกมาเพื่อต่อสู้ ไม่ใช่เป็นทางผ่านในการอัญเชิญ synchro ระดับสูงต่อไป หรือเป็นเงื่อนไขต่อๆไป ตัว Stardust Dragon มีพลังในการยกเลิกการทำลายการ์ดซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วก็การยกเลิกนั้นนะเขาจะ save ตัวเองโดยการ release ตัวเองไปอยู่ในสุสาน แล้วก็กลับมาในตอน end phase ของ turn นั้นๆ ถ้าเกิดผล release นั้นไม่ถูกยกเลิก ก็คือเราจะสามารถมี monster ที่สามารถป้องกันปกป้อง monster ตัวอื่นเนี่ยวนใช้ในสนามได้เรื่อยๆ ตัวที่พลังโจมตีพลังป้องกันก็ถือว่าสูงนะครับ แล้วก็เป็นเผ่ามังกรการ์ด support เผ่ามังกรเยอะมีเยอะ ด้านธาตุลมเนี่ยอาจจะไม่ได้ support เยอะเท่ากับด้านการ support เผ่ามังกรเท่าไหร่นะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำไม Stardust Dragon Original เลยเนี่ยถึงมาอยู่ในอันดับที่ เก้า นะครับ อันดับที่ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยจะเป็นตัวโหดและ อันนี้ของจริง <laughs> อันนี้ของตัวโหดของจริง แล้วก็ที่ผมใส่ Stardust Dragon ในอันดับที่ เก้า เนี่ยก็ไม่ได้แบบเอาฮาหรืออะไรเลยก็คือมันมันดีกว่าตัวอื่นจริงๆ โอเคนะครับ ก็ติดตามได้ในลำดับถัดๆไปนะครับ มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด Subscribe แล้วก็ถ้าไม่ใช่กด Replay ใหม่สำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆเหมือนเดิมนะครับ Stardust Dragon ทุกคนน่าจะรู้สรรพคุณของเขาดีอยู่แล้ว ไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ